สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nextom Channal เล่าเกม Nextom คลิปนี้ครับ เราจะมาประลองเกลือกันในตู้ของเซนทอร์ Orthan ครับ มาดูกันว่าผลประกอบการ ของตู้นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไปดูกันเลย สิบใบแรกครับ แจ่มแจ่ม จัดไป ฟ้ามาประเดิมเลย กดผ่านอย่างด่วน สิบใบแรกถือว่าเป็นการเผาเครื่องนะครับ สลัดเกลือกันไปก่อนหนึ่งรอบ ไปดูกันอีกสิบใบต่อไปครับ หวังว่า จะม่วงแล้วนะรอบนี้ สมพรปากครับผม ม่วงมาแล้ว พี่ เขาเป็นใครไม่รู้ครับ แอบเข้ามา ถึงยังไม่ออกแต่ก็เริ่มม่วงมาแล้ว เราก็จะมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆครับ ไปต่อกันอีกสิบใบ ม่วงต่อเนื่องเลยไหม ม่วงครับงี้ มาแล้วครับ เซนทอร์ทหารอดทนนะครับ สิบโลนี้ก็ทนไปก่อน แต่ความหวังเรายังมีครับ ผ่านไปครึ่งทางครับ ไปต่อกันเลย มาเลยมิล่ารอบนี้มาเลยมิล่า ฟ้ามาเลยมิล่า สงสัยว่า เราจะไปเจอที่จุดนัดพบอีกแล้วเหรอเนี่ย ไปแล้วสี่สิบใบครับ ถ้าจะไม่แป๊กก็ต้องมาแล้วครับ มาเลยไหมล่ะ ฟ้ามาอีกแล้วนะ น่าจะเหมือนเดิมครับวัวเคยค้า <laughs> ม้าเคยขี่ การันตีที่เราคุ้นเคย มากันอีกแล้วครับท่าน ไม่ต้องม่วงแล้ว ยังไงก็ได้อยู่แล้ว ครับ พี่เซนทอร์ของเรา Orthan ควงมาเลย แล้วมาพบกันที่การันตีครั้งครับ แจ่มๆไป อันนี้ควงอีกรอบ คือมันสองตัวติดครับแต่ว่านะ มันควงไปแล้วนี่หว่า มันควงสองรอบติดครับ โอ้ย Eternal Evolution เห็นใจครับ จัดมาให้สองตัวจำแชม ติดกันเลยทีเดียว ตอนแรกคิดว่างงครับ มันมันมันสองสามรอบมันควงอะไรบ่อยเหลือเกิน สรุปคือ ได้สองตัวติดครับผม ผลประกอบการตู้นี้ของ Nextom ครับ สรุปก็คือสามารถฝ่าฟันดงเกลือมาได้ครับ ได้มากกว่าหนึ่งตัวครับ เป็นสองตัวเลย เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมครับก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อเสนอแนะหรือคำติชมครับ อะไรก็สามารถมาพูดคุยกันได้ และที่สำคัญครับ อีกไม่กี่วันนะครับ วันสองวันนี้ครับ ตัวใหม่มาอีกแล้วครับ เป็นตัวละครเกาะหนักครับ ก็เดี๋ยวไปประลองกันอีกสักรอบหนึ่งครับกับตัวละครใหม่นะครับ คลิปนี้ครับประลองเกลือกับตู้ของคุณ Orthan เนี่ยครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ